อ่ะข้อ 21 ครับ จงเขียน n คูณ n กำลัง2ลบ1คูณ n กำลัง2ลบ4 n กำลัง2ลบ9อยู่ในรูป factorial ก่อนอื่นคือพี่แบงค์แยกเห็นอย่างเงี้ยมันเห็นปุ๊บมันก็คือแยก factor ป่ะ กลายเป็น n ลบ1 n บวก1แยกตัวประกอบ n ลบ2 n บวก2 n ลบ3 n บวก3แล้วเราก็มาเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย กลายเป็น n บวก3 n บวก2 n บวก1 n n ลบ1 n ลบ2 n ลบ3ทีนี้ตัวนี้มันเรียงลำดับจากมากไปน้อย เราเอาตัวมากมาเป็นตัว factorial เอาตัวที่น้อยกว่าตัวน้อยสุดอีก1ก็คือกลายเป็น n ลบ4 factorial นี่คือคำตอบของข้อ 21 ถ้าเป็นข้อ 22 ก็ง่ายๆเลย กลายเป็นตัวมากสุดคือตัว n ก็เลยกลายเป็น n fact ตัวน้อยสุดคือ n ลบ3เอาถอยหลังลงไปอีก1หรือกลายเป็น n ลบ4นั่นเองนะครับ อันนี้คือของข้อ 21 กับ 22 นะครับ